สวัสดีครับ พบกับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Power Box นะครับ ขนาด สามร้อย แอมป์นะครับสำหรับกล่องนี้ที่จะใส่ได้นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ มีหน้าจอมี option เยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับ รวมทั้ง อุปกรณ์ภายในที่ใช้ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ใช้สำหรับไมโครเวฟได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้วัด กระแสนะครับในการใช้งานนะครับ วัตต์ในการใช้งานว่าเราใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ กล่องนี้ แบตแบตที่ใส่ผมใส่ไปเนี่ยคือขนาด สามร้อย แอมป์นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ตัว balance ห้าถึงแปด แอมป์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีช่องสำหรับ เอาไว้ต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ เป็น ขั้วเอดิสันขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์เอาไว้ใช้สำหรับพวกไมโครเวฟพวกอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับแรงดันสูงๆส่วนด้านหน้าตัวนี้ก็สามารถต่ออินเวอร์เตอร์ได้เหมือนกัน หรือใช้คีบอย่างอื่นได้ แต่ว่าใช้กำลังไฟที่ไม่เยอะมากนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัว solar charger ตัวนี้เป็น solar charger เดี๋ยวผมไม่ได้แกะสติกเกอร์ออก อ่ะโอเค ตัวนี้เป็น solar charger นะครับ มีกระแส Input Output นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ต้องกดเปิดปิดเหมือนกันนะครับ มีจุดบุหรี่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับ เอ่อ Quick Charge และ ยู เอส บี Type C เป็น พี ดี นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น Quick Charge สอง รู นะ ด้านหน้ามีหน้าจอ นี่ครับ หน้าจอก็จะบอกอ ระดับพลังงานแบตเตอรี่ทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกเก้า ผมใช้ไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะบอกกำลังวัตต์บอกแอมป์บอกโวลต์นะครับ อันนี้เป็นบอกเปอร์เซ็นต์นะครับ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากแค่กด ปุ่มบนปุ่มล่างอย่างเดียว ช่องนี้เป็นช่อง charger ไฟบ้าน ยี่สิบ แอมป์ก็คือมีอะแดปเตอร์ charger ไฟบ้านตัวนี้ให้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ด้านบน ด้านบนเนี่ยลูกค้าเพิ่มเติมช่อง สำหรับโซลาร์เซลล์ช่องสำหรับชาร์จในรถนะครับ อันนี้สองอย่าง ก็คือปกติมันจะมีช่องนี้ช่องเดียวนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มเติมขึ้นมา ผมก็เลยทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ในการใช้งานนะ อันนี้ชาร์จในรถได้ มันมีสายชาร์จในรถให้อยู่แล้วนะครับ ได้ประมาณสัก ห้า แอมป์ต่อชั่วโมง แต่ถ้า เรามีโซลาร์เซลล์เราก็วิ่งโซลาร์เซลล์คู่กันไปได้เลยนะครับ ก็จะชาร์จได้เลย นะ ข้างในก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นวงจรเป็นลาย สายที่ผม ลายไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้พวกเป็นสายที่เป็นซิลิโคนทั้งหมดนะครับ สายตัวที่ใช้ไมโครเวฟผมใช้ใช้สาย ยู หก เอ ดับเบิลยู จี นะครับ เป็นซิลิโคนนะครับ ทนความร้อนประมาณ สองร้อย องศา นะครับ แล้วก็ตัว มิเตอร์ตัวนี้ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แอมป์แต่มันก็จะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าค่าความเพี้ยนถ้าเราใช้กระแสน้อยๆมันก็ยังมีความเพี้ยนอยู่นะครับ นะสายที่ใช้ตัวเป็นเป็นสายใหญ่หมดเลยนะครับ บี เอ็ม เอส ก็สายใหญ่เป็นสายถักนะอันนี้เป็นซิลิโคนหมดเลยนะครับเดินระบบเป็นซิลิโคนหมดเลยนะครับ รับรองรับประกันนะครับ ความทนความร้อนได้สูง ก็เป็นกล่องขนาด ใหญ่สุดที่ผมทำก็คือ พอยกไหวเอาง่ายๆคือเป็นกล่องขนาดใหญ่สุดที่สามารถเคลื่อนที่ได้น้ำหนักอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ สามร้อย แอมป์นะเต็ม สามร้อย แอมป์เต็มนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ขนาดไม่ใหญ่มากตรงนี้ สี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ สามสิบ เซนกว้างแล้วก็สูงประมาณ สามสิบ เซนเหมือนกันนะครับ นะก็กำลังยกนะครับ เดี๋ยวลองเสียบพัดลมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมเป็นแบบสาย สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ปรับ dimmer นี่ปรับ dimmer ความแรง เดี๋ยวผมเสียบให้ดู นี่ครับ สามารถปรับเป็น volume ได้ดูจากได้ยินจากเสียงข้างๆนะครับ อันนี้ปรับแรง อันนี้ปรับเบา พัดลมตัวนี้แรงมากนะครับ สามารถหนีบได้ทุกที่นะครับ หนีบได้ทุกที่ ถ้าไฟเต็มๆอยู่ตรงนี้ก็อยู่กินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แอมป์หรือประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ เราก็เบาได้ เราก็เบาลงไปลงไปเบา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  มันก็จะ กินน้อยลง หก วัตต์ แปด วัตต์ สิบ วัตต์ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราครับ ว่าเราจะใช้ขนาดไหน แรงสุดก็ได้ นะ หลอดไฟแสงสว่างก็สามารถที่จะเสียบได้ พวกหลอดพวกนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ นี่ สว่างมาก สบายสบาย ออกแคมป์นี่สอง สองหลอดนี่เหลือเฟือเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มีช่องเห็นไหม พี ดี เป็น ยู เอส บี Type C ได้ด้วยนะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ อันนี้ Quick Charge จริงนะครับ ไม่ใช่ปลอม ถ้าท่านมีตัวสายชาร์จก็ลองมาเสียบปุ๊บ มันก็จะขึ้นเครื่อง Quick Charge อยู่แล้วนะครับ นะ อันนี้สภาพโดยรวมนะครับ ก็ ใครสนใจสั่งสเปคนี้ก็ได้ราคาก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ มีสเปคค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็รองรับโหลด ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะยกไปไว้บนรถยนต์เดินระบบชาร์จนะครับ ชาร์จในรถยนต์ใหม่อีกก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มเติม ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ มีทั้งโซลาร์เซลล์ มีทั้งวิ่งไปชาร์จไป รับรองได้ สามร้อย แอมป์นี่อยู่ยาวๆครับ โอเคครับผม ข้อมูลก็สอบถามกันได้ สามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างก็ต้อง support รองรับให้มันเหมาะสมนะ โอเค วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ